สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเดี๋ยววันนี้มา <coughs> เขาเรียกอะไรบริหารพลังงานกันนะก่อนอื่นนะครับว่ามีเพจนี้นะที่เป็นเกี่ยวกับเกม Pixel เพื่อนๆก็ไปตามนะกดใน Facebook นะกดคำว่า Pixel มันก็จะขึ้นมาหลายอันนะก็เลือกอันนี้นะ แล้วก็ในช่อง YouTube เนี่ย <coughs> ช่องผมนี่ก็มีหลาย อันนะอย่างอันนี้ หาหญ้าให้วัวนะทำยังไงนะฮะ ส่วนคลิปแรกเนี่ยจะเป็นรวมเลยนะคลิปแรกอันนี้นะจะเป็นรวมการดูเยอะที่สุด 2,000 กว่าครั้งเนี่ยนะคือมันยาวก็จริงฮะชั่วโมงกว่าแต่มันจะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะเอาง่ายๆดีว่าคุณไม่เข้าใจช่วงไหนคุณก็ลองไปดูแต่อันนี้จะเป็นตอนต่อแล้วเนี่ยมาจับปลากันก็ที่ว่ามีเพื่อนๆถามมาว่าสวิงทำยังไงก็เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็มือใหม่ อันนี้หาเพชรนะ อันนี้ก็ทำเก้าอี้นะให้ลุงนะทำแก้ quest นะอันนี้ก็เป็นเทคนิคการทำไวน์นะอันนี้ก็เป็น หาหญ้าให้วัวอันนี้เป็นอะไร หาเพชรยังไงและวิธีไป land อื่นยังไงนะฮะ เนี่ยคุณก็มาดูนะอันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นคลิปนี้ก็เหมือนกันนะฮะคลิปนี้ ผมจับจุดได้อันหนึ่งนะ ก็จะมาแชร์เทคนิคอันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะไม่ใช่เทคนิคที่ดีที่สุดแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ของผมแล้วเพื่อนๆลองเอาไปทำดู นะฮะก็คือ วันหนึ่งหลังจากเราปิดเครื่องเราจะมีพลังงานขึ้นมาอยู่ที่เฉลี่ยว่าคุณปิดไปนานเท่าไหร่100ไปปลายถึง200กว่าๆก็ประมาณนี้นะฮะประมาณ มันไม่ได้ ขึ้นอยู่ว่าเราปิดคอมนานเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่แล้วเรามาแช่ตรงนี้นะ เนี่ยเริ่มแรกผมก็จะไปเก็บของก่อนนะ ไปเก็บของก็คือจาก land อื่นที่เรา bookmark ไว้นะมีที่ไหนบ้างผมก็จะไปเก็บอย่างเพื่อนๆดูคลิปเนี่ยเฮ้ยมันมี land เลขอะไรก็จดเอาไว้นะ จดเอาไว้แล้วก็ เวลาเราจะไปอ่ะ เราก็จะได้ bookmark ได้ อ๋อลืมปิดเสียงขอโทษที เนี่ย เราก็มา มีอะไรฮะอันนี้ผมเอาสว่านมาทิ้งไว้นี่ใช่ไหมเก็บ พลังงานมันก็จะถูกใช้ไปใช่ป่ะ อันนี้มีแค่อันนี้ อันนี้ว่างไหมว่างก็จะได้ทำเลยไม่ว่างก็ไม่เป็นไร อย่างเงี้ยผมก็จะมาเก็บของก่อนนะ เก็บ land ของที่ land ต่างๆแล้วก็ของใน มหานครพิกเซลนะ อ้าวชิบหายปิดประตูอีกแล้ว สวยแล้วเนี่ยโอ้โหทั้งสว่านผมทั้งอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยครับเขาปิดประตูแล้วเราก็เข้าไม่ได้แล้ว เนี่ยสวยนะ ก็เสียไปครับเสียไปก็ไม่เป็นไร ก็กลับ เสียไปก็กลับ เนี่ย เพราะฉะนั้นการ จริงๆผู้เล่นมาใหม่ก็ถือว่าโชคดีนะ ใจว่าโชคดีก็โชคดีผู้เล่นเก่าเขาทำไประยะหนึ่งแล้วนะผมทั้งสว่านทั้งไก่ทั้งอะไรเงี้ยใช่ไหม เริ่มแรกผมก็จะมาดูก่อนว่ามันมีเพชรกี่เม็ดแล้วต้องใช้อะไรบ้างก่อนนะเพราะเรายังมีพลังงานอยู่นะ ก็ขึ้นอยู่กับอันแต่ละ ID นะโชคดีโชคร้ายวันนี้ ID ที่3ผมโชคดีนะผมได้2เพชรเลยนะ2เพชรแต่นี้2เพชร3เพชรนี่ถือว่าโชคดีแล้วนะ เนี่ยมีแต่เหรียญทองเห็นไหม เมื่อกี้ ID ที่3ผมอะมีอันนี้1 4อันเองนะแค่4อันนะได้เพชรเลยนะนี่10อันได้แค่ทองนะ แล้วก็ เป็นไอ้ฝ้ายไอ้ถ้วยไอติมอ่ะเหมือนที่ไอติมอ่ะที่ปลูกที่สวนสัตว์ อันนี้ป๊อปเบอรี่2อันได้เพชรเห็นปะ ผมมีเนี่ยเราก็จะเก็บ ป๊อปเบอรี่ไว้เห็นปะ <coughs> เราก็จะเก็บป๊อปเบอรี่ไว้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปทำป๊อปเบอรี่ไวน์2ขวดนะ อย่างเงี้ย อันนี้ก็เราก็จะเดินเก็บคราวนี้วันเนี้ย ก็จะมีเก็บอะไรเก็บผึ้งเก็บไก่ หนอนแล้วก็ตัดต้นไม้ ใช่ป่ะ หลักๆก็ประมาณนี้ก่อนนะอันนี้เดี๋ยว ผมจะ ตัดต้นไม้ต้นไม้มีไหมไปให้ดูหน่อยเนี่ยต้นไม้2ต้นเนี่ยตัดได้นะฮะเขาบอกมี5ต้นนะแต่ผมเจอแค่2ต้นอีก3ต้นผมไม่รู้อยู่ที่ไหนเขาบอกอยู่ที่สวนสนุกแต่ผมหาไม่เจอนะ เพื่อนๆก็ลองไปหาถ้าเจอก็มาแชร์กันว่าอยู่ตรงไหนนะ เนี่ย เราก็จะถูกพลังงานเราก็จะลดลงเรื่อยๆเห็นปะ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมีเก็บหนอนตัดต้นไม้อะไรพวกนี้ให้เสร็จก่อนนะ จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆนะ ตัดต้นไม้หมดแล้ว แล้วเพื่อนๆอย่าลืมอีกอย่างนะครับ ทำไมมันเดินช้าวะ บางทีก็ช้าบางทีก็เร็วพลังงานยังเหลือตั้ง200นะพยายามเหลือพลังงานให้เหลือประมาณ100กว่าๆนะครับ อย่าให้มันหมดเลยทีเดียวนะ เพื่อนๆอย่าลืมตรงนี้นะไปรษณีย์เนี่ยมาคลิกเห็นไหมเหลืออีก10ชั่วโมง39นาทีเห็นไหมนับถอยหลัง มันจะแจกของบางทีก็ได้เป็นสว่านได้เป็นพืชได้เป็นอะไรเงี้ยนะฮะวันหนึ่งจะคลิกได้ครั้งหนึ่งนะมาคลิก เก็บเป็นของฟรีนะฮะ สว่านที่ผมเอาไปตรงนั้นก็มีทั้งซื้อแล้วก็ไอเนี่ยคราวนี้ เราจะมาทำ Popberry Wine เพื่อจะเอาเพชรกันนะ ก็ วิ่งมาตรงนี้ ทำไวน์นะ คราวนี้ เพื่อนๆดูเด็มันมีตัวเนี้ย ถ้ามีไข่แดงนะไข่แดงซึ่งต้องเลี้ยงไก่ในเลเวลหนึ่งก่อนนะไข่แดงถึงจะเกิดนะ ถ้าสามารถทำไอ้นี่ได้พลังงานขวดหนึ่งเป็นร้อยเลยนะ พลังงานขึ้นทีเป็นร้อยเลยนะแต่ถ้าไอ้ป๊อปเบอรี่เนี่ยขึ้นประมาณ70กว่าๆนะ แต่คราวนี้อันเนี้ยเราเจตนาคือเราจะทำเพื่อเอาเพชรนะแต่จริงๆอ่ะเราก็ต้องทำเพื่อ ให้มีเขาเรียกอะไรพอเราทำไปเรื่อยๆมันก็จะปลดล็อกอันนั้นอันนี้อันเนี้ยทำไปเรื่อยๆมันก็จะปลดล็อกไอ้ที่สีเทาๆเห็นไหม ยิ่งทำยากเท่าไหร่ของที่ใช้ผลิตหายากเท่าไหร่พลังงานก็จะยิ่งเยอะกินอันสองอันก็จะพลังงานเยอะเลย คราวนี้เราก็ต้องดูว่ามันใช้อะไรบ้างนะ แต่คราวนี้ตอนเนี้ยมันยังไม่เปิดนะมันยังไม่เปิดเราก็ต้องรอใจเย็นๆรอแล้วเราก็ค่อย ค่อยทำ Poppery Wine ไปก่อนนะเนี่ย มาใหม่ๆพยายามมาผลิต Poppery Wine นะเพื่อเอาไว้กินนะแล้วก็จะมี Poppery Pie ที่อยู่ตรงที่เลี้ยงวัว2อย่างเนี่ย นะฮะ คราวนี้ตอนเนี้ย ระวังนะไป land อื่นบางที่อ่ะเขาปิดอย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะเราก็จะไปทำอะไรไม่ได้ อะไรที่เราทิ้งไว้ในนั้นก็เสียหายไปเลย ส่วนใหญ่ผมก็จะไปทำเปลี่ยนปรับแผนมาทำที่สวนสนุกแทนนะแต่ท่านสวนสนุกมันมีที่ให้เราปลูกอยู่แล้วอะนะอันนี้เราจะทำเอา2ขวดก่อนนะเพราะว่าเราจะเอาไปแลกเพชรก่อนเพราะว่าตัวที่จะได้เงินจริงๆก็คือเพชรนะ วันนี้ ID 3ผมโชคดีนะได้ขี้4ก้อน1เพชรแล้วก็ได้ ไอ้ที่ปลูกฝ้ายอ่ะปลูกฝ้ายที่สวนสนุกอ่ะที่ไปรับฟรีอ่ะเดี๋ยวจะพาไปนะฮะ เป็นสีฟ้าล้วนอ่ะ2อันก็ได้อีกเพชรหนึ่งนะได้2เพชรไปละ ส่วน ID นี้เพิ่งได้เนี่ยจะได้เนี่ย1เพชร <coughs> นะประมาณนั้นเดี๋ยวเสร็จแล้วพอไปตรงนี้แล้วเดี๋ยวค่อยว่านะ อ่ะเราได้วามา2ขวดแล้วคราวนี้เราก็จะได้เพชรแล้ว ใช่ปะ นี่เห็นไหม แล้วกดคราวนี้ตอนนี้ไม่มีเพชรให้เราเห็นแล้วอันไหนที่เรารีได้นะที่เราปลูกเตรียมไว้เนี่ยเราก็พยายามรีมันนะเพื่อจะให้มันขึ้นเพชรมาอีกอ่ะ บางคนก็บอกรีเป็น10นะ ไม่ได้ <laughs> นี่ก็เราก็ลองดูนะฮะตรงนี้ก็จบไป คราวนี้ตอนนี้ poppery เราหมดแล้วเราไม่มี poppery เราต้องปลูก poppery เราถึงต้องหยักพลังงานไว้นะ เพื่ออะไรเพื่อเดี๋ยวเวลาปลูกเนี่ยพลังงานมันก็จะหมดไปใช่ป่ะ คืออยู่ๆไปปลูกเลยเหลือ70เนี่ยไม่พอนะครับ คราวนี้ ปลูก poppery อ่ะคุณสังเกตดูว่า ปลูกพยายามสังเกตตัวเองว่าปลูกกี่ลูก ใช้พลังงานเท่าไหร่นะ แล้วคุณจะทำอะไรอย่างเมื่อกี้ปั๊ม poppery wine นะคราวนี้ผมจะพามาดูที่ โอ้ยสะอึกเว้ย ขอไปเดี๋ยว ใครมาใหม่ๆมาคุยกับไอ้นี่ก่อนนะ มาคุยกันนี่มันจะแจก poppery มาเม็ดหนึ่งนะแล้วก็แจก cookie mix อะไรวะอ่านว่าเรื่องไปแล้วเนี่ยแจกไอ้เนี่ยมา1อันนะเพื่อให้ทำ poppery wine ตัวเนี้ย อันนี้เราไม่มี poppery เลยฮะเห็นไหมแต่เราต้องไปปลูกเพื่ออะไรเดี๋ยวพลังงานเราจะหมดเราเหลือแค่200เอง แล้วมาใหม่เนี่ยมันจะทำได้เนี่ยใช้ไข่ก็ได้นะ ทำเพื่อจะสร้างพลังงานแล้วเดี๋ยวพอคุณทำไป2อย่างนี้ไปเรื่อยๆมันจะปลดแพนเค้กให้คุณแล้วก็มีอันอื่นเหมือนคล้ายๆ poppery wine เห็นไหมที่เป็นตัวสีเทาๆเดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นมาเองเวลาเลเวลมันผ่านนะ ตอนนี้คือเราจะต้องไปทำ เราต้องหรืออยากพลังงานเลยเพื่อจะไปปลูก poppery ก่อน เราก็ขึ้นไปที่สวนสนุกนะ คือพลังงานชุดแรกเราเก็บของก่อนนะเราเลี้ยงไก่เลี้ยงไหม ทำเหมืองแล้วก็เลี้ยงผึ้งเราก็ใช้พลังงานส่วนนั้นไปก่อนแล้วเราต้องหยัก เพื่อจะเอาพลังงานไปผลิตของอย่างอื่นอีกนะ แล้วเราก็มาดูกันว่า มันครบเวลายังเพราะว่าสองฝั่งเนี่ยมันจะแจกนะเนี่ยเอามาไปจี้เนี่ยเลย9 ชั่วโมงก็จะแจกสับปะรดฟักทองให้เรานะ แล้วฝั่งนี้ก็จะแจกฝ้าย ให้เรา เมื่อคุณต้องอย่าลืมนะบางทีคุณปลูกอะไรทิ้งไว้เนี่ยนี่ก็เหลืออีก5 ชั่วโมง คุณปลูกอะไรทิ้งไว้เนี่ยแล้วมัน นี่เนี่ยนะคราวนี้ครับผมก็จะปลูกป๊อปเปอรี่นะ ปลูกป๊อปเปอรี่ เนี่ยเดี๋ยวคุณสังเกตพลังงานนะ เห็นปะมันจะลดไปแล้วก็ส่วนหนึ่งต้องใช้รดน้ำแล้วส่วนหนึ่ง ต้องใช้ ที่จะตัดมันอะ แล้วคุณจะใช้ เท่าไหร่คุณพยายามคำนวณนะช่องเดี๋ยวมันจะไม่พอด้วยนะคุณก็ต้องคำนวณเอาด้วยนะ คนอื่นเขาลากไปได้เลยนะแต่ผมมันทำไม่ได้ว่ะผมก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะ เนี่ยเหลือ100 กว่าๆแล้วเห็นป่ะเดี๋ยวตัดอีกก็จะเหลือประมาณ100นะโอเคเดี๋ยวผมจะทำปลูกบรอกโคลีจนพลังงานใกล้ๆจะหมดก่อนนะ เพื่อนๆดูเดี๋ยว ปลูกบรอกโคลีไปได้48ลูกเองพลังงานเหลืออยู่34แล้ว นะ ก็เนี้ยเราก็จะเอาบรอกโคลีที่ พลังงานตอนนี้เราเหลือน้อยแล้วเราต้องเตรียมแล้วเพราะว่า วัวเนี่ยยังไม่มีอาหารไม่มี หญ้าให้มันกินเลยเราต้องไปหาแลนที่เป็นกังหันเราต้องใช้พลังงานใช่ป่ะเราก็ต้องมาทำอาหารเพื่อเราจะกินน่ะ นะ เราก็มาที่นี่ เนี่ยเราจะทำได้2อย่างก็คือใช้ไข่ที่เราเลี้ยงไก่เราก็ทำได้แต่ว่ามันจะพลังงานน้อยเพราะใช้ไข่2ฟองเนี่ยถ้าไอ้เนี่ยก็จะเยอะหน่อยแต่เดี๋ยวถ้ามันเปิดแพนเค้กขึ้นมามันก็จะเยอะขึ้นมาอีกหน่อยแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งใช้บรอกโคลีเหมือนกัน แต่มันจะเป็น ตัวอื่นมันมีตัวผสมตัวอื่นด้วยนะมีน้ำผึ้งมีอะไรด้วยนะ มันก็จะให้พลังงานเยอะขึ้นไปอีกเงี้ย แล้วอย่างหนึ่งการที่เราทำตรงนี้เรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะเปิดเลเวลให้เรานะ คราวนี้ใจนึงอ่ะผมอยากจะกดพักไว้ก่อน แล้วก็ ไอ้นี่แต่เดี๋ยวเกิดมันจังหวะมันเลื่อนเร็วมันผ่านเลเวลพอดีไง อยากให้เพื่อนๆเห็นนะผมก็ไม่รู้ผมจะทำจนหมด48เนี่ยนะ เพื่อจะได้ไอ้ตัวได้ไอ้ป๊อปเปอรี่พายเนี่ยมาเป็นพลังงานนะ เนี่ยเมื่อกี้34เห็นไหมพอเราทำไอ้นี่ไปก็ลดลงเรื่อยๆเหมือนกันนะ พลังงานก็จะลดลงเนี่ยเราถึงต้องอยากเอาไว้อะคิดดู290ไปเก็บของที่เรามีนะเก็บหนอนเก็บผึ้งเก็บไก่เก็บสว่านนะ แล้วก็ไปทำไวน์2ขวด แล้วก็ใช้พลังงานไปปลูกนี่ยังไม่นับว่าถ้าเราปลูกอะไรทิ้งไว้แล้วเราต้องใช้พลังงานไปเก็บอ่ะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องบริหารพลังงานตรงเนี้ยให้ดี นะฮะ ให้มันนั่นน่ะแล้วก็พยายามเนี่ยมาปลูกเนี่ย แล้วก็มาทำเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อให้มันผ่านเลเวล cooking เดี๋ยวผมต้องให้ดูตรงนี้ด้วยลืมไป เนี่ย cooking คืออันไหน นี่อันนี้มันก็จะผ่านเลเวลเห็นไหมมันก็จะมีแถบเหลืองขึ้นอันไหนที่ยังไม่นี่ก็ยังไม่ผ่านนะอย่างอันนี้ก็ยังไม่ผ่าน อันนี้ก็ยังเนี่ย แล้วเราก็คอยดูตรงเนี้ยมันจะมีงานอะไรมาให้เราทำอีกเปล่าเงี้ยใช่ไหม เราก็ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆผ่านเลเวลนะครับแต่ละเลเวลแต่ละอย่างมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเอง อย่างเงี้ย แล้วเราก็ พอเติมมีพลังงานสักพักหนึ่งเราก็วนกลับไปดูใหม่ไอ้เพชรที่เรารีเมื่อกี้ เราวนเมื่อกี้มันมีขึ้นมีเพชรไหม ถ้ามีเพชรคือจะใช้อะไรที่ให้ได้เพชร มันก็มีหลักอยู่ประมาณอย่างเงี้ยครับ แต่คราวเนี้ย ใหม่ๆเรายังกะไม่ถูกไง ผมเองอ่ะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ มาพลังงานไม่พอผมต้องปิดนะผมมาเปิดวันหนึ่ง2 รอบ3 รอบนะเพื่อพัก ให้มันได้พลังงานอ่ะไอ้นั้นก็ส่วนหนึ่งก็ต้องมาใช้ แต่ว่าเอ้ยเราลองมาทำเงี้ยแล้วก็กลายเป็นได้ พอมาทำ cooking เนี่ยมันก็จะได้ ปลดเลเวลเราด้วย แล้วเราก็ไปเน้นปลูก เนี่ย ผมอยากให้มันผ่านเลเวลให้เพื่อนๆจังหวะผ่านพอดีให้เห็นจริงๆนะ ผมก็จะทำหมดจนหมด48ลูกอะนะ โอเคเดี๋ยวผมจะไอ้นั่นแล้วกันสังเกตนะฮะตรงนี้นะถ้ามันปลดเดี๋ยวมันจะมีขึ้นมาให้นะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นคลิปมันจะนานเกินไปนะ เดี๋ยวกดอันนี้อีกอันถ้ามันยังไม่ขึ้นเลยผ่านเลเวลผมจะพักคลิป ไม่ผ่านนะเดี๋ยวพักก่อน ผมสังเกตนะการกดแต่ละครั้งผมนะไอ้หลอดเหลืองเนี่ยมันจะขยับ เห็นไหมมันใกล้เต็มแล้ว แสดงว่าใกล้จะผ่านเลเวลแล้ว เนี่ย ผมก็เลยกลับมาเพื่อให้เพื่อนๆเห็นนะใกล้แล้วสังเกตนะครับหลอดเหลือง น่าจะ1 ต่อ 100ใช่ไหมเขาก็ความหมายน่าจะ100อะ100 ครั้งอะ อันนี้ผมเดาเอานะแต่น่าจะใช่อะเพราะดูจากที่สังเกตนะเดี๋ยวพอผมกดมันจะขยับหลอดเหลืองมันจะขยับ เห็นไหม อีกครั้งสองครั้งก็น่าจะเต็มพอดีอะป๊อปเบอรี่หมดอะทำหมดอะ ถ้ามันไม่พอเดี๋ยวก็จะเอาไข่มาทำไอ้นี่อันนี้นะ เพื่อให้มันผ่านเลเวลให้ได้อะ มันก็จะปลดล็อกตรงนี้ให้เรานะซึ่งมันจะได้พลังงานมากกว่าแต่มันจะทำยากขึ้นใช้ของมากขึ้น เนี่ย แล้วเราก็เอาพลังงานมาเอาของเนี่ยมากินแต่บางทีเราก็ต้องอยากไว้เหมือนกันนะ ผ่านไหม ผ่านแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวคงขึ้นให้นี่อ่ะผ่านแล้วเห็นไหม ผ่านเลเวลแล้วเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแล้วก็แพนเค้กอันลองมาแล้วแพนเค้ก เดี๋ยวต้องหมดอันนี้ก่อนแพนเค้กก็จะใช้ ไอ ผลไม้สีเหลืองอ่ะ เนี่ยจะใช้สีเหลืองกับไข่เห็นไหม เนี่ย แต่เดี๋ยว ก่อนนะผมดูที่ว่างผมก่อน เนี่ยผมก็ต้องทำไอ้นี่ให้หมดก่อนให้มีที่ว่างพอไอ้นี่หมดมันก็จะกลายมาเป็นพายใช่ป่ะ แล้วผมก็จะใช้สีเหลืองกับไข่ฮะทำแพนเค้กเนี่ยอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยเพื่อนๆทำตรงนี้ให้มันหมดก่อนเพราะมันไม่มีที่ว่าง แล้วตอนแรกผมไม่รู้นะผมไปซื้อมาตุนเยอะนะซื้อมาตุนเยอะเราก็ต้องพยายามปลูกให้หมดจริงๆอ่ะซื้อเฉพาะ cooking mix อันนี้นะแล้วเราจะปลูกอะไรเราก็กะ แต่ป๊อปเปอรี่เนี่ยผมซื้อตุนไปได้อย่างละ100นะไอเนี่ยผมซื้ออย่างละ100แต่อย่างอื่นอ่ะซื้อแค่50ซื้อแค่20 30สังเกตอ่ะตอนที่เราไปหน้าที่เราจะหาเพชรอ่ะ ไอพืชสีเหลืองเมื่อกี้นะกับไอตัวเขียวๆนี่นะมันจะอย่างละ8แล้วมันจะรีให้เราเราพยายามจำด้วยนะฮะ แต่เวลาจะใช้ผลิตอ่ะใช้อย่างละเท่าไหร่เราก็คำนวณเอาตรงเนี้ยต้องเห็นบ่อยๆเดี๋ยวมันจะจำได้เองแต่เวลารีหน้าทีนึงอ่ะได้100ทองใช้8ชิ้นอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องมาปลูกเยอะปลูกสัก20อย่างเงี้ย8 2 16ถ้ามันขึ้นมาเราก็มีให้กด2ครั้งแล้วก็เหลือไว้และพืชทุกอย่างกินได้ยกเว้นฟักทองนะฮะ ฟักทองกินไม่ได้ ฟักม่วงกินได้นะ ก็ให้พลังงานดีกว่าฟักทองไอ้อย่างอื่นด้วย ไอ้ผีเสื้อเนี่ยให้พลังงานเยอะที่สุดในบรรดาพืชนะ <coughs> คือพูดง่ายยิ่งปลูกนานมันก็ยิ่งให้พลังงานเยอะอะ อะไรที่ปลูกนานมันก็จะให้พลังงานเยอะ อันนี้เราก็ทำเราก็รู้ละจับจุดว่า100 ครั้ง100 ครั้งเราทำอะไรเงี้ยเราก็ดูอันไหนมันใกล้อย่างเงี้ยหนอนก็ใกล้จะปรับเลเวลแล้วเห็นปะ ปรับเลเวลมันก็จะแจกของไก่เหมือนกัน พอมันถึงเลเวลของมันมันก็จะเป็นมีไข่แดง ไข่ที่พื้นดำแล้วมีลายแดงๆอ่ะไข่สีแดงน่ะ มันก็จะไปทำไอ้ที่เมื่อกี้ให้ดูได้นะเนี่ย มันต้องทำอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆนะ แล้วเพื่อนๆก็คำนวณเอา แล้วเราก็จะมีพลังงานหมุนเวียน เดี๋ยวเสร็จอันนี้ผมดูได้มันหมดยังเนี่ย หมดยัง อ๋อเหลืออีกอันหนึ่งพอดีอันสุดท้าย คราวนี้มันอยู่ที่แผนแล้วเพื่อนๆอย่างเพื่อนๆเนี่ย มาใหม่นะเพื่อนๆยัง ไม่ผิดพลาดแบบผมนะผมไปซื้อไอ้พวกนี้ไม่เยอะเราก็ต้องเอาพลังงานไปปลูกไอ้พวกเนี้ย ซื้อที่20-30พอนะ เนี่ยพวกเนี้ย ขึ้นอยู่แล้วแต่ละอย่างก็ปลูกนานไม่เท่ากันนะ เนี่ยเราก็เอาเนี่ยมากินดูนะตอนนี้พลังงานมีอยู่แค่30กว่าๆนะพอเรากินที อ้าว ทำไมไม่ได้ ไม่ใช่เรานี่หว่า นี่เราอยู่นี่ นี่เห็นไหมเป็น44เห็นไหมพอเรากินทีนึงเนี่ย แล้วมันก็จะมีพลังงานเพื่อมันก็จะเอาพลังงานไปปลูกอะไรอีกเนี่ยคราวนี้ผมเหลือช่องอันหนึ่งใช่ป่ะ ถ้าผมจะไปปลูกบล็อกเบอรี่มันก็ต้องมีช่องใส่บล็อกเบอรี่ใช่ป่ะ แต่ถ้าผมใช้ไข่กับไอ้นี่ทำแพนเค้ก เนี่ย มันก็ต้องมีช่องใส่แพนเค้กเห็นป่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้อะไรให้มันหมดก่อน เราก็อาจจะ เอาตัวเนี้ยไปปลูกบล็อกเบอรี่เพิ่มขึ้นมาเพื่ออะไรจะทำ blueberry wine เก็บไว้ เพราะเดี๋ยวมันจะมีเลเวลหนึ่งพอมันผ่านไปเลเวลหนึ่งมันต้องใช้ blueberry wine 24 ขวดนะ มันต้องใช้ blueberry wine 24 ขวดเอาไปไหนเอาไปช่องที่เราเก็บของเก็บไวน์นั่นแหละ เราก็ต้องทำค่อยๆทำสะสมหนึ่งทำให้กินด้วยแล้วก็ทำสะสมด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะต้องใช้พลังงานส่วนหนึ่งไปทำข้าวให้วัวเงี้ยเราก็ต้องคำนวณเอาอะแต่นี่ก็คือการว่า เวลาพลังงานเราอยากให้มันหมดทีเดียวแล้วเราเหลือเงี้ยเราก็เอามากินอย่างเงี้ย เนี่ยเรามีพลังงานใหม่แล้วเราจะไปปลูกอะไรคราวนี้เราจะไปปลูกอะไร คราวนี้ผมต้องการจะไปหา ที่ทำอาหารวัวก่อนเดี๋ยวก่อน ไอ้แลนนี้มันปิดไปละเดี๋ยว อันนี้มีไหมไปดูดิ มีทำไอ้กังหันนะที่จะไปทำหญ้าให้วัวนะ ทำมาสัก2 อัน มีไหม อ๋อมีแต่ว่าเขาใช้งานอยู่เนี่ยเราก็ต้องรอระหว่างรอเราก็อาจจะปลูกก็ได้ ปลูกอะไรดี เราก็ต้องคำนวณนะไอ้นี่มีเยอะแล้วไอ้นี่ยังไม่มีนี่ อ๋อข้าวมีแล้วไอ้เขียวๆนี่น้อยปลูกเพื่อมันหมดไปด้วยแหละ ปลูกไอ้นี่ทิ้งไว้อย่างเงี้ย ก็อย่าปลูกมันเยอะเกินไปเราต้องเผื่อพลังงานไว้ปลูกป๊อปเปอรี่นะนี่เท่าไหร่ละ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20เอา20พอเพราะว่ามันใช้ครั้งละ8 2 ครั้ง16แล้วเหลือไว้4เราก็เอาไปกินได้ เนี่ย เนี่ยแล้วพลังงานที่เหลือเราต้องเอาไว้พลังงานทำไอ้นี่อันหนึ่ง อันนี้เหลืออีก52นาทีก็จะมาเก็บอีกอันนี้เราก็ทำไงอ่ะ เหลือเวลาก็ ปลูกป๊อปเปอรี่ไป ป๊อปเปอรี่มันต้องใช้เยอะอ่ะพูดง่าย ดูพลังงานด้วยนะพยายามดูนะอย่าใส่เพลินบางทีมันก็เพลินอะครับ บางทีมันก็เพลิน เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวดูพลังงานก่อนเพราะเดี๋ยวต้องตัดอีกเนี่ย มาไอ้ป๊อปเปอรี่นี่ใช้ทีละ2 2 2แล้วก็ถ้าปลูกไวน์ใช้24นะ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะวนอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วเพื่อนๆก็จะมีพลังงานวนแต่ตอนนี้เรา พอมันเปิดเลเวลมีแพนเค้กกับไข่ได้เราก็ใช้ไอ้2อันเนี่ยไอ้เหลืองๆเนี่ยเรามีตุนไว้แล้วเนี่ย เราก็จะไปทำแพนเค้กได้ก็เป็นพลังงานที่จะแต่อย่าให้มันหมดเหลือศูนย์เลยนะต้องเหลือสัก3 20 30อย่างเงี้ย เพื่อจะไปทำแพนเค้ก แล้วก็จะมีพลังงานวนนี่แค่ไอดีเดียวนะถ้าเพื่อนๆบริหารอย่างนี้ดีนะ วนได้ทั้งวันนะครับ นะแต่มันจะไปพลาดตอนปลูกอะกดเพลินอะหมด ชิบหายแล้ว <laughs> นะ เนี่ยมันจะเพลินครับ แล้วจริงๆอะถ้าทำวนอย่างนี้นะโอ้โหไอดีเดียวมันก็เล่นได้ทั้งวันแล้วอะ นี่เท่าไหร่ละ13 14 15อย่างเงี้ย15เราก็ต้องคิดละ15เราจะใช้24ขาดอีกเท่าไหร่อีก9 9พอไหมพอ2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ยเราต้องอย่างเงี้ย ป้องกันไว้เพราะอย่างน้อยๆเราไปทำป๊อปเปอรี่ไวน์เราก็จะได้1ขวด ถ้าเราเอาไปทำแบบเมื่อกี้นะ เป็นทำเป็นพายอ่ะเราก็ได้24ก็ได้12อัน เราก็จะมากินแบบเมื่อกี้ แล้วเราก็วนมาใหม่ เอาพลังงานมาปลูกอย่างอื่นอีกอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะถ้าเพื่อนๆจำได้ไหม ไม้ที่ ทำโต๊ะอี้ให้คุณลุงอ่ะ แล้วก็มาทำตรงนี้ได้เฮ้ยนี่มันเขาหยุดยัง เหลืออีกหน่อยอ่ะเดี๋ยวเนี่ยผมจะทำ ไอ้ให้วัวทันเขาไหมเนี่ยแย่งเขาได้ไหมเดี๋ยวดูนะ ทำอาหารให้วัว จะทันไหม นับเวลาถอยหลังสังเกตตรงนี้นะ ต้องกดให้ทันเขานะ <laughs> ไม่งั้นอด <coughs> รู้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 อาหารได้เห็นไหมเราก็จะได้อาหารให้วัวละ ก็เหลือพลังงานแค่24ระหว่างรอเราก็มาเก็บ ไกลหมดแล้วนะพลังงานเห็นปะ แล้วเราเก็บก็จะเสียอีกเห็นปะ เนี่ย แล้วเราก็รอ10 นาทีเพื่อจะเอาอาหารวัวแล้วก็เอาไปให้วัวกินใช่ไหม เราเข้าไปทำ ป๊อปเปอรี่พายก็ได้ทำแพนเค้กก็ได้ เพื่อให้มันผ่านอย่างเงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็อาหารไปให้วัวพอวัวขี้ออกมาเราเก็บเอาไปเก็บไว้ จนกว่าจะได้นมนะบางครั้งก็จะได้นมเนี่ยวนอยู่อย่างเงี้ยครับบริหารพลังงานนะ อันนี้เป็นเทคนิคของผมนะไม่ใช่ว่า เทคนิคผมจะดีที่สุดนะ มันอาจจะมีคนที่ทำแล้วเขาดีกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวผมนะ ก็ลองไปปรับปรุงเอาเอง ผมคิดได้แค่นี้ เพื่อนๆบางคนอาจจะคิดได้ดีกว่าผมอะไรเงี้ยนะก็เอามาแชร์กันนะ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะรอตรงนี้แหละครับก็แค่นี้นะครับขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีสวัสดีครับ